สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะกลับมา ในคลิป random นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะคะ ว่าตอนนี้เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ ใบแรก เดี๋ยวเราจะเปิด ก่อนนะคะ ก็ เอ่อ ช่วงนี้จะเป็นคลิป random นะคะ รัวๆยาวๆเลยนะ อืม นะคะ อาจจะมีการแบบหายไปสักระยะหนึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็ ต้องขอโทษด้วยนะ บางทีก็เหนื่อยๆเนาะ เพราะแบบทำงานประจำด้วยนะคะ เวลาเราแบบเหนื่อยๆพลังงานไม่ดีเราก็จะแบบไม่อยากมาทำเนาะ อืม อ่ะ ก็ ถามว่าตอนนี้เขาคิดอะไร คนคนนี้เขาอะกำลังคิดว่าคุณน่ะ ช่างแบบสวยนะคะ ตอนนี้สวยหล่อดูดีมากๆเลย ก็คือแบบไม่จำเป็นต้องมีเขาก็ได้ ไม่จำเป็นต้อง แบบเหมือนไม่ได้สนใจเขาเลยนะเวลานี้ค่ะ อืมเนาะ แต่ว่าตัวเขาเองอะยังคาดหวังว่าอยากให้เราสองคนน่ะกลับมาอยู่ด้วยกัน หรืออยากให้เรื่องเราสองคนมันวนเวียนกลับมานะคะ อืม แสดงว่าเหมือนตอนเนี้ยเขารู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ได้สนใจเขา คุณดูเหมือนคุณอาจจะเมินเขาอะไรเขาอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า แบบรับไม่ได้นะคะ รู้สึกแย่กับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะ แต่ตัวเขาเองอะยังรักนะ ยังรักยังชอบคุณอยู่เต็มหัวใจเลย นะคะ ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมเลย แล้วก็รู้สึกว่ายิ่งห่างกันแบบนี้หรือยิ่งไม่ได้คุยกันอะ มันก็ยิ่งชัดเจนในใจว่าคุณน่ะช่างมีผลต่อใจเขาว่ามากมายแค่ไหนนะคะ ตัวเขาว่าไม่สามารถลืมคุณได้ ไม่ว่าจะทำยังไงยังไงอ่ะก็ลืมไม่ได้เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะทำยังไงดีให้เรื่องของเราอะกลับมานะคะ เขายังรู้สึกว่าคุณน่ารัก คุณเป็นคนที่น่าหลงใหล คุณเป็นเขาคนที่เขาต้องการนะคะ คุณเป็นคนที่เขาอยากได้อยากมีไว้ครอบครองอะแต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันจะจบแล้วหรือเปล่า อะไรแล้วหรือเปล่านะคะ หรือว่าการกระทำอะไรของเขาบางอย่างก่อนหน้านี้ มันทำให้ความสัมพันธ์มันจบแล้วไหม อะไรแล้วไหมนะคะ ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกแบบ เสียใจอะกับสิ่งที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ซึ่งถามว่าอยากให้จบไหม ไม่ได้อยากให้จบนะ คนคนนี้ยังอยากไปต่อ แล้วก็ยังเห็นคุณค่าของคุณนะอยู่มากๆเลยนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีเนาะ มีความเครียดคิดมากแน่นอนก่ายหน้าผากนะคะ เก็บคุณไปคิดถึงฝันถึง แล้วก็แบบกังวลใจนะคะ ถึงทางออกที่จะเกิดขึ้น ตอนนี้รู้สึกว่าถ้าแบบมี มีแบบอะไรเนาะที่สามารถมาช่วยทำให้เป็นกาวใจให้เราสองคนได้กลับมาใกล้ชิดกลับมาได้อยู่ด้วยกันรักกันเหมือนเดิมเนี่ย เขาจะรีบทำเลยนะคะ ถ้ารู้เหตุผลรู้อะไรปุ๊บจะทำเลยตอนนี้คือเจ็บ เจ็บหนัก เจ็บปวดกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เจ็บมากๆเลยนะ ถ้าคุณคิดว่าเขาสบายดีจริงๆไม่ใช่เลยนะคะ เจ็บมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกไม่อยาก ไม่อยากห่างคุณน่ะด้วยนะ คนคนเนี้ย อืม ตอนนี้คุณและเขาน่าจะห่างกันจริงๆนะคะ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย ทนไม่ได้นะคะ เนี่ย ถึงแม้เขาจะทำเหมือนแบบ เออ ฉัน ฉันไม่เป็นอะไรหรอกนะ ฉันก็สบายดีแหละ ฉันก็แฮปปี้ดี แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคะ เหมือนอารมณ์แบบ เอ่อ แสดงออก อีกแบบหนึ่ง ความรู้สึกในใจอ่ะ อีกแบบหนึ่งนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่ แต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะคะ คือถ้ารู้ว่าแบบสามารถทำยังไงก็ได้ที่แบบให้เรากลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อะ เขาจะดีใจมากเลยนะคะ ก็คืออยากรู้นะ หนทางเนาะ ที่จะได้ไปต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าตัวเขายังหวงแหนความสัมพันธ์นี้ ยังหวงแหนคุณ ยังต้องการคุณนะคะ อืมตอนนี้ก็ตีๆกับตัวเองอยู่นะ อะไรกับตัวเองอยู่นะ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันจะพังแล้วใช่ไหม มันจบแล้วใช่ไหม แต่ว่ายังไม่อยากที่จะยอมรับความจริงว่า มันจบแล้วจริงๆ หรือว่ามันพังแล้วจริงๆ นะคะ อ่ะ เรามาดูข้อความจากเขากันสิ นะคะ ข้อความ ไม่อยากห่างคุณเนี่ย จริงๆไม่ได้อยากห่างเห็นปะ ไม่ได้อยากไปไหนเลยนะคะ คนคนนี้เนาะ อยากอยู่กับคุณ หึงหวงอะ หึงหวงคุณด้วยช่วงนี้ นะคะ เนาะ คิดถึงคุณเนี่ย คิดถึงจริงๆนะ คนคนเนี้ย คิดถึงคุณมากเลยนะ แล้วก็บางครั้งก็อยากตัดใจจากคุณเหมือนกันนะ ก็แบบ ไม่เอาและอะไรและนะคะ เหนื่อยใจเหมือนกัน แต่ก็คลั่งรักคุณแทบบ้าให้ทำยังไง <laughs> เห็นไหม คนคนนี้ค่อนข้างย้อนแย้งเนาะ ตัดใจจากคุณไม่ได้นะเนี่ย เสพติดคุณเข้าแล้วเนี่ย เพราะเสพติดความน่ารักของคุณนั่นเอง ไม่ยอมแพ้หรอกนะอะตอนแรกก็อาจจะอยากจะตัดใจเนาะ อยากที่จะแบบ เออแบบเฮ้ยไม่เอาละนะคะ แต่พอไปไปมาๆไม่ยอมแพ้นะ เพราะน่าจะตัดคุณไม่ได้เนาะ เราก็อยากจะบอกว่าเลิกเป็นคนที่เกเรแล้วนะ เลิกเป็นคนไม่น่ารักแล้วนะคะ เขาอาจจะรู้ตัวก็ได้นะว่าเขาอะ เคยทำอะไรเกเรกับคุณสักอย่างแล้วก็ทำให้คุณไม่ชอบ ทำให้คุณแบบ เอ่อเหินห่างไปเขาก็เลย จะเลิกเป็นคนที่ไม่คือจะไม่เป็นคนเกเรแบบนั้นแล้วอะเราก็เบื่อแล้วนะที่ต้องอยู่แบบนี้ไม่อยากอยู่โดยไม่มีคุณ เขารู้สึกว่าเวลาได้อยู่ใกล้คุณมันช่างมีความสุขเหลือเกินนะคะทำยังไงดีให้วันเวลาเหล่านั้น มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะ อืมนะคะตัวเขาเองอะค่อนข้างที่จะคิดมากเลยนะเกี่ยวกับเรื่องของคุณ อ่ะ เรามาดูกันซิว่าไพ่ อยากบอกอะไรคุณบ้างนะคะ อยากบอกอะไรคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ ไพ่บอกว่าเออเดี๋ยวเพื่อนน่ะจะช่วยเป็นกาวใจนะในความสัมพันธ์เนี่ยอืมคุณอาจจะมีเพื่อนกลุ่มเดียวกันหรือว่ามีสังคมอยู่กลุ่มเดียวกันมองว่าเพื่อนจะเป็นกาวใจให้เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะ รักตัวเองก่อนนะตอนนี้นะคะ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเนาะ love yourself first นะคะดูแลจิตใจตัวเองก่อนแล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสได้มาพูดคุยกันก็เปิดใจพูดคุยกันดีๆแล้วกันนะคะเนาะพูดไปตามในสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะเคลียร์กันให้เข้าใจนะคะระหว่างคุณและเขา เนี่ยคุณเอ่อไพ่บอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยเพราะฉะนั้น เอ่อเดี๋ยวมันจะมาถึงเองแหละคุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เมื่อไหร่ไพ่บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเวลานั้นมันก็มาถึงเองนะคะอดใจรอหน่อย very soon เนี่ยไม่นานหรอก very soon นะคะคุ้มค่าแก่การรอคอยแน่นอน เนี่ยคนสองคนจริงๆเป็น soulmate กันนะ อืมมันไม่ได้ตัดกันยากๆเอ้ยง่ายๆหรอกเพราะว่าจริงๆเราก็เป็นเนื้อคู่กันนั่นแหละอะไรกันนั่นแหละนะคะแต่ต้องบอกก่อนว่า เรามีเนื้อคู่หลายคนนะไม่ได้มีคนเดียว อืมเพราะฉะนั้นน่ะก็คุณจะเลือกหรือไม่เลือกเขาก็ได้เนี่ยแต่ว่าเออ เขาจะกลับมาตั้งใจในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะคะความสัมพันธ์เนี้ยมันจะกลับมาเป็นอะไรที่เฮ้ย ดีอะเพราะว่าเหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่า จากที่ตอนแรกเนาะไม่รู้ละเขาทำอะไรก็ตามนะแต่ว่าหลังจากเนี้ยจะกลับมา ทำดีๆให้กับคุณมากขึ้นนะคะจะตั้งใจใส่ใจดูแลมากขึ้นกว่านี้เนี่ยแล้วเขาก็บอกว่า อันเนี้ยมันเป็นรักแท้ครั้งหนึ่งของคุณเลยนะคุณและเขาอะ คือรักแท้ของกันและกันของกันและกันครั้งหนึ่งเลยที่เข้ามาในชีวิตเพราะฉะนั้นน่ะก็อยู่ที่คุณแล้วนะคะจะเปิดใจให้กันไหมเนาะแต่มองว่าคุณเองก็น่าจะมีความผูกพันกับเขาอยู่ระดับหนึ่งแหละเพราะ มันมีโซเมทขึ้นน่ะอืมนะคะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกมันก็คงจะไม่ได้ตัดกันง่ายนะคะแต่เขาบอกว่า เออถ้าคุณรอรอได้เนาะรอที่เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาเนี่ยซึ่งมองว่าเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามานะคะ เมื่อถึงเวลานั้นแล้วอ่ะมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเขาบอกว่าคุ้มค่ากับการรอคอยเนาะ worth waiting for อืม ขอแค่ ถ้าคุณยังรอถึงตอนนั้น แต่ถ้ารอไม่ถึงก็อาจจะแบบ เอ้ย ก็ไม่เป็นไรนะ คุณก็ไปเจอใครใหม่ หรือไปเลือกหนทางใหม่ก็ได้ แต่เขาบอกไม่นานหรอกเพราะ very soon นะคะ อ่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับ การรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์ กด subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ พบกันคลิปหน้านะคะ ถ้าใครอยากจะสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไอ จี ได้นะคะ แล้วก็ที่ ไอ จี มีคลิปสั้นลงให้ดูนะคะ เรื่อยๆเลยเกือบทุกวันเลย เพราะฉะนั้นไปติดตามดูได้ ถ้าหากคิดถึงกันนะคะ อ่ะแหละ วันนี้ลาก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ